อ้าว เสร็จแล้วจ้า ซุปมะเขือใส่ปลาทูเหนียวเหนียว ไม่ได้ใส่น้ำเลยจ้ะ อร่อยอร่อยจ้ะวันนี้ เหนียวมาก ทีเด็ดของเรา หน่อไม้ต้ม ผักบุ้งนึ่ง ถึงจะดำหน่อย แต่ก็อร่อย มีประโยชน์ดีค่ะ ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งนึ่งเอาไม่ได้ต้ม หน่อไม้ต้ม กินกับซุปมะเขือ วันนี้ใส่ปลาโอ ไม่มีปลาทู ก็เลยใส่ปลาโอเนาะ ตบท้ายด้วยน้ำแดง น้ำเฮลูบอยแดง ปิดท้ายด้วยมะเขือเทศหั่น มะเขือเทศหั่นเป็นแว่นๆเนาะ มะเขือเทศ ผลไม้วันนี้มะเขือเทศโรยเกลือ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ทานข้าวน้อยๆเนาะ ทานผักเยอะๆ ทานข้าวน้อยๆ ทานผักเยอะๆ มาค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันเลย มะเขือเทศวางไว้ข้างนอกโต๊ะก่อนเนาะ เราจะกินข้าวก่อน กินซุปมะเขือก่อน เอาน้ำรองคอก่อน อร่อยเย็น ไม่หวานมากนะ ใส่แค่เอากลิ่น ผักบุ้งวันนี้ก็เหมือนเดิม นึ่ง นึ่ง ถ้าเรานึ่งมันจะไม่อมน้ำ แล้วก็ความอร่อยมันจะยังอยู่ ส่วนซุปมะเขือวันนี้เหนียวมาก เหนียวหนึบๆ อร่อยเลย ข้าวติด ข้าวติดช้อน ขออภัยนะเพื่อนๆ ซุปมะเขือเหนียวอร่อย หน่อไม้ ถ้าได้ข้าวเหนียวนะ สุดยอด ผักบุ้ง ผักบุ้งก็อร่อย หน่อไม้ก็อร่อย ความสุข ได้กินของมักคือความสุขเนาะ มะเขือปลูกเอง พริกปลูกเอง ผักบุ้งเก็บที่บ่อเอง กินที่ล้างลำไส้เนาะ มะเขือเหนียวนึบเลย วันนี้ซุปใส่ปลาโอ ปลาทูไม่มี ซุปใส่ปลาโอ ก้าง